ดังนั้นเดี๋ยวเราหาหุ้นดีกว่าสำหรับการลงทุนนะคะพี่เอกแนะนำกรอบทางด้านเซ็ตไปแล้วหุ้นลงทุนยังไงดี
ใช่ คือโจทย์มันอย่างนี้คือต้องทำความเข้าใจคือยุคนี้กับยุคอดีตไม่เหมือนกันยุคอดีตหุ้นมันมีน้อยอย่างเช่นมี100หลักทรัพย์มี200หลักทรัพย์เวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SET Index ลงหุ้นทุกตัวจะลงหมด
ค่ะ
แต่ยุคนี้หุ้นลงมันมีตัวเล่นได้นะครับวันนี้ผมเชียร์ตัวเล็กเมื่อวานพูดถึง
ค่ะ
BWG ไปแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ฝากอีก2ตัวที่เป็นตัวเล็กนะครับสาเหตุที่เราต้องเล่นตัวเล็กเพราะเราคิดว่าตลาดระยะสั้นปรับฐานตัวแรกผมเลือกตัวซุปเปอร์ครับถามว่าทำไมเลือกซุปเปอร์ ราคานี้ของซุปเปอร์ไม่ขึ้นเลยนะไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็จุดที่เขาลงมาณปัจจุบันเนี่ยที่95สตางค์คือ support พอดีผมว่าแถว95สตางค์96สตางค์ซื้อได้ครับนะครับอย่าให้หลุด94สตางค์นะครับเป้าหมายรอบนี้เนี่ย1บาทและ1บาท10ตังค์ครับนี่คือตัวแรกตัวที่2ที่ฝากไว้ก็คือเป็นหุ้น property นะครับเบานิดหนึ่งนะครับตัวเล็ก จะใช้คำว่าตัวเล็กก็ไม่ได้แต่ว่าเบานิดหนึ่งเพราะว่าสภาพคล่องไม่เยอะนะครับผมฝาก LPN ไว้ครับจุดซื้อคือแถวนี้แหละครับ5บาท45สตางค์5บาท50จุดถอยคือ5บาท40เป้าหมายรอบนี้6บาทหรือ6บาท30ครับ
ค่ะส่วนวันนี้พี่เอกยังมีคำแนะนำการลงทุน
ครับ ครับเล่นตัวเล็กฮะ
เล่นตัวเล็กนะคะ